สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้พามาทำขนมงาทอดมันหนึบจากมันม่วงค่ะ
มันม่วงต้มหรือนึ่งสองร้อยกรัม นำมาบดให้ละเอียด
แป้งมันหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง แป้งข้าวโพดหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง น้ำตาลทรายห้าช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากันค่ะ น้ำปูนใส ค่อยๆเทน้ำปูนใสใส่ลงไปนะคะ นุชใช้ไปทั้งหมด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ นวดผสมให้เข้ากันดี ถ้าเหลวไปให้เติมแป้งนะคะ แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าแห้งเกินไปก็ให้เติมน้ำค่ะ เมื่อนวดแป้งเข้ากันดีแล้วลองปั้นดูค่ะ ถ้าปั้นและอยู่ตัวดีแล้วนะคะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ โรยงาขาวแบบที่ยังไม่คั่วหรือแบบที่คั่วแล้วลงบนจานค่ะ ปั้นแป้งมันเทศให้เป็นก้อนกลมแล้วนำไปคลุกกับงาค่ะ ปั้นเป็นก้อนใหญ่หน่อยนะคะ เนื้อขนมข้างในจะได้มีความเหนียวนุ่มค่ะ หากปั้นก้อนเล็กมากอาจจะทำให้ข้างในกลวงนะคะ เหมือนไข่นกกระทา สูตรนี้ข้างในเนื้อขนมจะมีความหนึบนะคะ พรมน้ำไปที่งาหรือว่าพรมน้ำไปที่ก้อนขนมก็จะทำให้งาติดกับขนมได้ดีค่ะ เวลานำไปทอดก็จะไม่หลุดออกมานะคะ
ตั้งกระทะด้วยไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ เมื่อน้ำมันเดือดแล้วนำขนมลงไปทอดค่ะ
ค่อยๆคนให้ผิวด้านนอกสุก เมื่อผิวด้านนอกสุกทั่วกันแล้วให้ใช้ตะหลิวกดและคลึงเบาๆนะคะ เพื่อด้านในขนมจะได้สุกทั่วกันค่ะ
ใช้ตะหลิวกดให้ขนมสุกทั่วถึงข้างในค่ะ
เมื่อเริ่มสุกแล้วขนมจะลอยขึ้นมาค่ะ
เมื่อขนมสุกดีแล้วตักพักไว้บนตะแกรงค่ะ เพียงเท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ สำหรับเมนู
งาทอดมันหนึบ หอมงาเข้ากับมันเทศมากๆค่ะ
หวานมันกำลังดี ทานได้เพลินๆค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง Mama Boonyamee และอย่าลืมกดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ